สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับมารับชมการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับวันนี้มากันที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคัสตอมยูไนเต็ด
สนุกแน่นอนเลยครับทีมต้นตารางนี้มาเจอกันมาดูรายชื่อครับสิบเอ็ดตัวแรกของอยุธยามาในระบบ สี่สามสาม นะครับส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของผู้มาเยือนนะครับคัสตอมยูไนเต็ด ก็มาในระบบ สี่สามสาม เหมือนกันนะครับ
เอาละครับเริ่มเกมครับ ศึกฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับ นัดที่ สิบหก ของฤดูกาลครับ อยุธยายูไนเต็ดนะครับชุดสีน้ำเงินพบกับคัสตอมยูไนเต็ดชุดสีแดง เป็นเสกสิทธิ์ครับเสกสิทธิ์เปิดยาวขึ้นมาโจเซ่นิวสันมงตั้งจักรพันธ์เกี่ยวมาลูกนี้แล้วเลยมาแหมอานนท์จังหวะสุดท้ายโดนเตะยัดแล้วก็ออกหลังไปครับไม่พิชิตเกสโร พิชิตวางยาวเข้าไปครับลูกนี้กุสตาโวเอาละครับเก็บได้แล้วยิงโอ้โหติดเซฟสุเมธีครับ
โอ้โห โอ้โหเต็มข้อจริงๆครับลูกนี้เปิดเข้ามานะครับแล้วจังหวะมงเนี่ยมันไปติดกองหลังนิดนึงแล้วมาเข้าทางกุสโวเลยครับอืมใส่ด้วยขวาเต็มๆเลยครับลูกนี้อืม
ชมครับ สกาอิออกไปทางซ้ายครับ ลากจี้มาลูกนี้ปล่อยครับไดสุเกะซากาอิยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับไดสุเกะซากาอิ
เอาโถ โอ้โห รับแน่นๆครับนี่ครับจังหวะนี้ ดีดขึ้นมานะครับ แล้วเป็นไดซุเกะก่อนนะครับที่จ่ายไปให้กับพัชระ แล้วพัชระเนี่ยโดนจิ้มมาแล้วมาเข้าทางไดซุเกะตั้งป้อมยิงเลยครับโอ้โห นานๆเรียกชื่อปรินทีนึงปรินรับไม่อยู่ครับลูกนี้พุ่งแล้วนะครับ
โอ้ต้องชมเลยครับไดสุเกะซากาอิ วางเท้าแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โหเข้ามุมพอดีพอดี เจียโก้เปิดมาลูกนี้ยังหม่งไว้ได้ครับอนุศักดิ์ แล้วจังหวะนี้ลุยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พัชระ มาแล้วก็ได้จังหวะยิงโอ้โหยิงออกไปไหน
โอ้โห นะครับแล้วเนี่ยครับทำชิ่งศิวกรนั้นทำชิ่งให้พัชระครับขึ้นมาเหลือบมองเพื่อนแล้วนะครับดูเหมือนจะให้ศิวกรแต่ไม่ให้ครับตัดสินใจยิงเอง
จ่ายมาให้กับอานนท์ ทำชิ่งกันสวยครับเอาละครับอานนท์ลากลุยขึ้นมาจังหวะนี้ ตัดเข้าขวาและยิงแม่บทเกินไปครับไปตรงตัวสุเมธี
ไปได้ดีด้วยนะครับไปกับบอลได้ดีพยายามตัดเข้าในครับลูกนี้แล้วยิงด้วยขวาแต่มันบดบดไปนะครับก็เข้ามือสุเมธีเขา
ทำท่าจะยิงครับยังไม่ยิง กิติชัยแลบมาทางขวาเอาละครับเก็บได้ด้วยกระโดงลูกนี้บอลค่อยๆย้อยแล้วก็เข้าประตูไปครับ
เป็นประตูครับโอ้โหอ้าว
ได้หรือเปล่าได้ครับแม
อ้าแม่ถ้ามีท่าเต้นแบบนี้ละได้เลยครับ
่ ตอนแรกกำกึ่งว่าล้ำไม่ล้ำดูครับจังหวะยกบอลมาไม่ล้ำครับ
โอ้เหลือเหลือเลยครับลูกนี้ เนี่ยครับศิวกรดึงจังหวะดีมากเลยนะครับแล้วให้ลูกนี้ กิติชัยดีดข้ามตัวปรินเข้าไปเลยครับเนี่ยครับมองเพื่อนแล้วยกมาลูกนี้ครับ โอ้โหดีดนิ่มๆเลยครับ
ดีที่พัชระปล่อยนะครับท่านเล่นนี่ล้ำเลยครับเลยครับยืนต่ำมากครับ
ลูกนี้ ใช่ครับ
แล้วเปิดมากุสตาโวแย่ไม่โดนอีกครับ จะฟ้องว่าโดนดึงแม่แกจะเอาทุกจังหวะเลยครับกุสตาโว
นี่ครับพิชิตเปิดลูกนี้โค้งๆย้อยๆไปโอ้แต่ก็มีนิดๆนะ
มีดึงมือนิดนึงแต่ว่าแหมให้ยากครับจังหวะแบบนี้
มัน ไม่ไม่ชัดเจน
คืนกลับมาจักรพันธ์ปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ
ยิงไม่ถนัดนะครับบอลมันมาติดเท้ามากเกินไปแล้วผู้ตัดสินก็เป่า หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกเลยครับ
ก็จบครึ่งแรกครับเป็นอยุธยายูไนเต็ดครับตามหลังคัสตอมยูไนเต็ดอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อสองครับเตียโก้ ทางขวาแม่เบิ้ลมาเอาแล้วครับ กุสตาโวสุดเส้นหลังเปิดไปแล้วก็แม่กระโดดมงไม่ถึงแต่ว่ามีจักรพันธ์ยิงวืดไปอีก เคลียร์ทิ้งไปเลยครับกิติชัย
โอ้โหก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับอยุธยา
สิทธาบุลล่ายกบอลมาจังหวะนี้เอาละครับ ไดสุเกะซากาอิครับเติมมา มีเวลา เปิดมาแล้วก็โอ้โหโขกเน้นๆเลยครับพิมพ์ประภพแต่ว่ากดไม่ลงครับบอลข้ามคานไป
โอ้โห ครั้งหนึ่งไดสุเกะครับ หลุดมาทางขวาแล้วมองแล้วเปิดลูกนี้ครับบอลโค้งเข้าหาศีรษะพอดีเลยครับแต่โอ้โหกดไม่ลงครับ
ดีหมดแล้วทุกอย่างครับ เขี่ยกันออกมาได้โอ้โหแล้วแตะหลบมาสวยครับพัชระ แล้วคนเดียวเลยครับลากลุยขึ้นมาพัชระครับมาเดียวเดียวได้หรือเปล่ายิงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
สามศูนย์ ครับ
โอ้โหต้องปรบมือให้ดังๆเลยครับจังหวะนี้พัชระครับโอ้โห เตียโก้เสียเชิงเลยนะครับลูกนี้ครึ่งสนามเลยนะครับนี่ค่อนด้วยนะครับ แล้วลากมาครับยิงสวนปรินเลยครับตามมาสองคน มุราคามิกับเสกสิทธิ์นี่ก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โห
วันนี้ลุ้นประตูยอดเยี่ยมได้ด้วยครับ
สุดยอดครับลูกนี้ปรบมือให้เลยครับ
เปิดยาวขึ้นมา ได้อยู่ครับ อืมเจ้าอ้าว
โอ้ย
โอ้โหแล้วกันครับไป
ไม่ดีครับ
ถีบลูกนี้
จังหวะนี้โอ้โห
เนี่ยนะครับ
โอ้จังหวะนี้ครับบอลมันไม่มีอะไรบอลมันตายไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอื
อืม
มไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยลูกนี้
โอ้ถ้าผู้ตัดสินเทียบเพียบนี่แดงได้เลยนะครับ
แดงได้เลยครับ
ว่าเหมือนเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ครับ พัชระครับ ลุยขึ้นหน้ามาเอง ตอนนี้ทดเกินมาแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ อยุธยายูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านแพ้กับคัสตอมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับวันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ